บ้านจำปาดงแห่งนี้ เปิดทรัพย์ในดินสินในน้ำเปิดโชคเปิดลาภเปิดความสำเร็จเปิดให้เป็นสิริมงคลต่อการดำเนินชีวิตให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สำเร็จเป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรดินจินดาเกิดโชคเกิดลาภเกิดความสมบูรณ์พูนสุขเกิดความสมบูรณ์พูนผลขอเทพยดาทุกพระองค์จงประทานพรและคุ้มครองให้ตลอดกาลดังข้าพเจ้าจะอ่านโองการอัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายพระนารายณ์เป็นทิบดีพระอิศวรผู้มีศักดาเดชเป็นจอมมงกุฎเกศไก่เลิศลาข้าพเจ้าขออภิวาทวันธนิยบูชาอันหนึ่งพระอุมาภวตีมีศรีเฉลิมโลกขอจงมาช่วยดับโศกให้เสื่อมหายอันหนึ่งพระเพิงพระพายพระกกพระโยกพระการท้าวจตุรงคบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีองค์ปู่ยศสุวรรณนาคานาคราชแม่พระธรณีแม่พระคงคาพระสุริยะจันทร์เจ้าทั้งสิบสองพระองค์อันทรงมเหสรข้าพเจ้าจะขอยอกรขึ้นเหนือเสียนต่างธูปเทียนชวาลาพรประสิทธิ์ด้วยมนต์ฤทธิ์จงประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าผู้อาราธนามาขออัญเชิญเทพยดาทุกพระองค์มาประทานพรในงานพิธีมงคลในวันนี้ทุกๆพระองค์ โชคลาภเงินทองหลั่งไหลมา เอาช่วยกันเก็บเงินทองโชคลาภการเงินการงาน เปิดให้ล้ำเลิศไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร เปิดให้เงินไหลกองทองไหลมาเปิดให้โชคลาภคูณทวีเปิดทรัพย์สินที่ดินสวนไร่นาเปิดให้รวยรวยรวยทุกวันรวยทุกเดือนรวยทั้งปีรวยด้วยบารมีองค์ปู่ปาริจิตนาคราชประทานพรด้วยเถิด อ่าครับตอนนี้ก็หว่านเงินหว่านทองนะครับหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าประจำที่ครับครับขอเรียนเชิญครับเข้าประจำที่ เอาครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับเข้าประจำที่กันนะครับ
แม่นจ้ะ เอาเลย เอาเลยจ้ะ เออเก็บเอาเลย จะได้เริ่มต้น
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเม นะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อิริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินาสการเรนะ ทิฏฐิ ลงมาอยู่บนเกล้ากระหม่อม ข้าพเจ้าขอไหว้วอนเทพเจ้านาคาสัมมาทิฏฐิลงมาอยู่ในดวงตาข้าพเจ้าขอไหว้วอนเทพเจ้านาคาสัมมาทิฏฐิ ลงมาอยู่ในหูข้าพเจ้าขอไหว้วอนเทพเจ้านาคาสัมมาทิฏฐิลงมาอยู่ที่ปากข้าพเจ้าขอไหว้วอนเทพเจ้านาคาสัมมาทิฏฐิ ลงมาอยู่ที่แขนที่ขาข้าพเจ้าขอไหว้วอนเทพเจ้านาคาสัมมาทิฏฐิลงมาอยู่ปลายลิ้นข้าพเจ้าทั้งหลาย จะทำการสิ่งใด ขอให้ได้รับผลเหนือความคาดหมาย พระพุทธคุณังธรรมคุณัง สังฆคุณัง เมตตาคุณัง อรหังเมตตาพุทธจิตตัง จิตตังมะมะพุทธานุภาเวนะธรรมจิตตังจิตตังมะมะธรรมานุภาเวนะสังฆจิตตังจิตตังมะ